สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะให้ นักเรียน มามาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องสระลดรูปอีกเช่นเดิมนะคะ โดยสระลดรูปที่เราเรียนไปก็มีสระอะไรบ้างคะ มีสระโอ สระ เอือสระอัว แล้วก็สระเออใช่ไหมคะ วันนี้เราก็มาทบทวนในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ต่อเลยครูขอแชร์สกรีนนะคะ ค่ะในหนังสือของเรานั้นนะคะ ก็จะเป็นเรื่องต่อจากสระ ลดรูปของเราโดยเป็นสระอัวใช่ไหมคะ ในหนังสือในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบ โดยเขามีการอ่านสะกดคำวันนี้คุณครูจะพานักเรียนอ่านสะกดคำนะคะ โดยการอ่านสะกดคำก็จะเริ่มจากตัวแรกเขาให้คำว่าตัวมาใช่ไหมคะคำว่าตัวคำนี้ คำว่าตัวมีพยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะต่อเต่า มีสระคือสระอัว มีตัวเวลาเราอ่านสะกดคำเราจะอ่านว่าตออัว อ่านว่าตัวใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็นนี้ตออัว ตัว ต่อมาค่ะคำที่สองนะคะคำว่าขั้ว พยัญชนะตัวแรกก็จะเป็นขอไข่ พยัญชนะตัวที่สองก็จะเป็นสระอัวเช่นกันค่ะ เวลามีวรรณยุกต์ไหมคะอ่ะอันนี้จะเพิ่มวรรณยุกต์เข้ามาก็คือ ไม้โทใช่ไหมคะ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นไม้โท เวลาเราอ่านสะกดคำนะคะ ก็จะอ่านว่า ขอ อัว ขัว ขัวไม้โท ขั้ว อย่างนี้นะคะ ขอ อัว ขัว ไม้โท ขั้ว ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ คำต่อไปคำที่สามคำว่าช่วย อ่ะสังเกตใช่ไหมคะว่าสระ อะไรหายไปไหมอะไรคะ มันเป็นสระลดรูปแล้วใช่ไหมสระอัวลดรูปเวลามีตัวสะกดเนาะก็จะเป็นพยัญชนะต้นก็จะเป็นชอช้าง สระก็คือสระอัว ตัวสะกดมีตัวสะกดเข้ามาคือยอยักษ์มีวรรณยุกต์ก็คือตัว อะไรคะ วรรณยุกต์คือไม้เอกเวลาเราอ่านสะกดคำก็คือชออัวยอช่วยช่วยไม้เอกช่วยใช่ไหมคะ ไม้เอกช่วยเห็นไหมคะไม่หันอากาศแล้วก็หายไปเวลามีตัวสะกดใช่ไหมก็เหลือแค่วอแหวนแล้วก็ใส่วรรณยุกต์ลงไปต่อมาค่ะคำว่ากลัว คำว่ากลัว มีพยัญชนะเป็นคำควบกล้ำ คำควบกล้ำเวลา พยัญชนะก็จะเป็นพยัญชนะสองตัวรวมกันก็คือ กอไก่และลอลิงใช่ไหมสระก็คือสระอะไรคะสระอัว อ่านสะกดคำก็เป็นกอลออัวกลัว นักเรียนลองอ่านตามคุณครูนะคะกลออัวกลัว อ่ะต่อไปค่ะคำว่าครัว ถ้ามีพยัญชนะสองตัวก็คือคำควบกล้ำใช่ไหมต่อมาค่ะมามาดูพยัญชนะก็จะมีคอควายและ รอเรือ สระคือสระอะไรคะสระอัวใช่ไหม นี่คือสระของเขาสระที่นำมาผสมคือสระอัวเวลาอ่านก็เป็นคอรออัวครัวอ่าคอรออัวครัวต่อมาค่ะในหน้าสามสิบเอ็ดค่ะ คำว่าหลวง คำว่าหลวงมีตัวสะกดไม่หันอากาศเลยหายไปแต่เป็นสระอะไรคะสระอัวใช่ไหมอ่าพยัญชนะก็จะมีหอลอ หอลอก็มีหอหีบกับลอลิง สระก็คือสระอัว ตัวสะกด งองูไม่มีวรรณยุกต์นะคะเป็นเวลาเราอ่านก็เป็นหอลออัวงอหลวง หอลออัวงอหลวง ต่อมาค่ะคำว่ากล้วยพยัญชนะต้นของคำว่ากล้วยเป็นคำควบกล้ำ เพราะมีอะไรคะ มีพยัญชนะสองตัว คือกอไก่กับลอลิง เวลาสระก็คือสระอะไรคะสระอัว เห็นวอแหวนนี้มันไม่ใช่พยัญชนะนะคะมันเป็นสระที่ลดรูปสระอัวลดรูป ตัวสะกดก็คือตัวอะไรคะยอยักษ์ใช่ไหมต่อมาค่ะมีวรรณยุกต์ด้วยคือไม้โท อ่านสะกดคำว่ากลออัวยอกลวยกลวยไม้โทกล้วย อย่างนี้นะคะกลออัวยอกลวยกลวยไม้โทกล้วยนะคะ ค่ะซึ่งคำเหล่านี้นะคะเป็นคำที่มีสระอัว เป็น สระผสมอยู่ใช่ไหมคะเป็นสระที่นำมาผสมคำให้เกิดคำ เหล่านั้นนะคะ โดยจะมีทั้งลดรูปและไม่ลดรูปใช่ไหมตัวอย่างเช่นอันที่ลดรูปก็จะมีคำว่าอะไรบ้างคะคำว่าหลวง คำว่าช่วยใช่ไหมส่วนอันที่ไม่มีที่ไม่ลดรูปก็จะมีคำว่าอะไรคะคำว่าตัวคำว่าขั้ว คำว่ากลัวคำว่าครัวแบบนี้จะไม่ลดรูป และก็คำ คำเหล่านี้ซึ่งจะไม่ลดรูปเพราะยังมีไม้หันอากาศอยู่ใช่ไหมคะอ่ะถ้ายังมีไม้หันอากาศอยู่แสดงว่าเขาไม่ลดรูปใช่ไหมแต่อันนี้ไม่มีไม้หันอากาศแสดงว่าสระอัวตรงเนี้ย ลดรูปเข้าใจไหมคะ โอเคไหมง่ายไหมไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆซึ่งสระอัวนักเรียนถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถกลับไปดูคลิป ในวันที่สิบ เจ็ด ได้นะเอ้ยในวันที่สิบแปดในวันที่สิบเจ็ดได้นะคะ ซึ่งจะเป็นเนื้อหาของสระลดรูปนักเรียนสามารถเข้าไปดูคลิปวิดีโอที่ครูทำไว้ให้เพื่อเป็นการทบทวนของนักเรียนได้วันนี้งานของเราไม่ยากเลยคุณครูจะให้นักเรียน หาคำศัพท์ คำศัพท์ที่ประกอบด้วยสระอัวครูขอ stop share นี้แป๊บหนึ่งนะคะ ขอสอแชร์สไลด์ใหม่ ครูจะให้นักเรียนนะคะ ขึ้นหัวข้อเลย เดี๋ยวครูเพิ่มตัวนี้แป๊บ เขียนว่า หัวข้อนะคะคือให้ นักเรียน เขียนคำศัพท์ ที่ ผสม ด้วยสระ อัว สระอัว นะคะด้วยสระอัวจำนวน ยี่สิบ แล้วแต่งประโยคนะคะ แต่งประโยค จำนวน ยี่สิบข้อเช่นเดียวกัน ยี่สิบข้ออ่ะตัวอย่าง ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างตามคุณครู ครูขอขยาย อ่ะ สิ่งที่ให้นักเรียนทำก็คือให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ที่ผสมด้วยสระบัว จำนวน ยี่สิบ คำ และแต่งประโยคจำนวน ยี่สิบ ข้อลงในสมุดของตัวเอง สมุด ตัวอย่างนะคะเช่นครูคำว่า กล้วย กล้วย นักเรียนก็ เขียนว่ากล้วยแต่งประโยค ได้เป็น เครื่องหมายเท่ากับก็ได้ ฉัน ปลูก กล้วย แบบนี้โอเคไหมคะง่ายไหมไม่ยากเลยจำนวน ยี่สิบ ข้อหนูทำลงในสมุดของหนูได้เลยนะคะวันนี้ครูก็ขอให้นักเรียนประสบความสำเร็จนะคะกับการเรียนวันนี้ พรุ่งนี้ก็ขอให้เราเข้ามาพบกันอีกขอให้โชคดีนะคะบ๊ายบาย